ยินดีต้อนรับสู่ออตโอตโอ,อิลิกวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถถังสายลุยสุดคลาสสิกที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุดในปี2026กับ v 150รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์ทันสมัยแต่ยังคงรักษาความแข็งแกร่งดุดันในแบบต้นฉบับเอาไว้อย่างครบถ้วนรถถัง v 150ถือเป็นหนึ่งในรถสายลุยที่ถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลกมายาวนาน และในเวอร์ชั่นใหม่นี้มีการยกระดับทั้งในเรื่องของระบบอาวุธการป้องกันและความคล่องตัวอย่างน่าประทับใจมี5 0รุ่น2026ได้รับการออกแบบใหม่ตั้งแต่โครงสร้างภายนอกโดยยังคงรูปทรงที่แข็งแรงพร้อมปรับปรุงระบบเกราะให้สามารถทนต่อการโจมตีจากอาวุธเบาและแรงระเบิดได้ดียิ่งขึ้นด้วยการใช้วัสดุเกราะผสมแบบคอมโพสิตท,ที่มีน้ำหนักเบาวกว่าเดิมแต่แข็งแรงกว่ารุ่นก่อนถึง4 0่สิทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ทมสิ่งกีดขวางหรือภูมิประเทศที่ยากลำบากได้ง่ายกว่าเดิมจุดเด่นของ V150 ใหม่นี้อยู่ที่ระบบปืนใหญ่ขนาด30มตรที่สามารถหมุนได้360องศาพร้อมติดตั้งระบบเลงอัตโนมัติและกล้องอินฟราเรดสำหรับการรบกลางคืนนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดต่อต้านรถถังหรือปืนกลร่วมเพิ่มเติมได้ตามภารกิจการเปลี่ยนอาวุธหรืออุปกรณ์ทำได้ง่ายและรวดเร็ว ส่งผลให้ V ี5 0รุ่นนี้เหมาะกับภารกิจที่หลากหลายตั้งแต่ลาบประเวนการควบคุมฝูงชนจนถึงการสนับสนุนทางยุทธวิธีในแนวหน้าขุมพลังของ V ี5 0ปี2026มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ปรับปรุงใหม่ กำลังเครื่องยนต์สูงสุดถึง400แรงมา้าทำความเร็วสูงสุดได้ถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและยังสามารถวิ่งในพื้นที่ลุยได้อย่างสบายความสามารถในการวิ่งผ่านน้ำความสามารถในการปีนไต่และการทรงตัวบนทางลาดชันถูกปรับให้เหมาะสมกับยุทธวิธีสมัยใหม่อย่างแท้จริงภายในรถยังเน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกเรือมากยิ่งขึ้นมีระบบฟิลเตอร์กรองอากาศในกรณีที่เจอสภาพแวดล้อมที่มีสารเคมีหรือควันพิษระบบควบคุมภายในทันสมัยแบบดิจิทัล มีจอแสดงผลข้อมูลการทำงานของรถและอาวุธอย่างครบถ้วนพร้อมกล้องรอบคันที่ช่วยให้ผู้บังคับบัญชามองเห็นสถานการณ์รอบตัวได้ชัดเจนมากขึ้นเรื่องความปลอดภัย V 150ปี2026ยังติดตั้งระบบตรวจจับการถูกล็อคเป้าโดยเลเซอร์พร้อมระบบปล่อยควันพรางตาอัตโนมัติที่ช่วยให้รถสามารถหลบหลีกจากอาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ,พรวมถึงระบบป้องกันการระเบิดจากด้านล่างที่ใช้เทคโนโลยีรูปแบบเดียวกับในรถทุ้มกรอบสมัยใหม่ ว150รุ่นใบนี้ยังสามารถรองรับลูกเรือได้ถึง6นายแบ่งเป็นพลขับพลยิงผู้บังคับบัญชาและทหารเพิ่มเติมอีก3นายในห้องโดยสารต้นหลังโดยภายในมีที่นั่งพร้อมเข็มขัดนิรภยัยและระบบดูดซับแรงกระแทกที่ช่วยลดโอกาสบาดเจ็บหากรถโดนแรงระเบิดจากด้านล่างความยืดยยุ่ในการใช้งานของ V 150ยังเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้รถถังรุ่นนี้ได้รับความนิยมไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดกระเวนชายแดน ป้องกันพื้นที่สําคัญหรือแม้กระทั่งในภารกิจช่วยเหลือทางมนุษยธรรมที่ต้องใช้รถรุ่งเกราะที่สามารถวิ่งได้ในทุกภูมิประเทศแม้จะเป็นรุ่นใหม่ปี2026แต่ทีมวิศวกรย่งออกแบบให้สามารถบำรุงรักษาได้ง่ายมีระบบแจ้งเตือนการบำรุงอัตโนมัติและสามารถตรวจเช็คผ่านระบบออนไลน์ได้ทําให้การซ่อมบำรุงและเตรียมพร้อมภารกิจในแต่ละครั้งทําได้รวดเร็วลดเวลาหยุดทํางานและเพิ่มความพร้อมในการใช้งานจริง เสียงของเครื่องยนต์ยนต์ V1 หนึ่ยหม่ยังเงียบลงกว่ารุ่นก่อนก่อนทำให้เหมาะกับภารกิจรอบปฏิบัติการหรือเฝ้าระวังอย่างมากการปรับแต่งช่วงล่างและระบบกันสะเทือนใหม่ยังช่วยให้การเคลื่อนที่ในพื้นที่ครุกคะเป็นไปอย่างนุ่มนวลลดแรงกระแทกต่อลูกเรือภายในในส่วนของเทคโนโลยีปฏิบัติการทีมพัฒนาได้รวมระบบ AI เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตัดสินใจได้แม่นยำและรวดเร็วมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการประเมินภัยคุกคาม การเลือกเป้าหมายหรือการวางแผนหลบหลีกหลายประเทศที่เคยใช้ V 150รุ่นก่อนต่างเริ่มหันมาจับตามองและทดสอบ v 1 5 0ปี2026รุ่นใหม่นี้กันอย่างใกล้ชิดด้วยราคาที่คุ้มค่าสมรรถนะที่เหนือความคาดหมายและความยืดหยุ่นในการปรับแต่งให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของแต่ละประเทศทําให้ V1 5 0กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสําหรับรถรุ่มเกราะยุคใหม่สรุปแล้ว V 150รุ่นปี2026คือตัวแทนขององค์การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของรถรุ่ ที่ผสานความแข็งแกร่งความเร็วและเทคโนโลยีไว้ในหนึ่งเดียวไม่ว่าจะภารกิจลุกหรือรับรถถังรุ่นนี้พร้อมเป็นคู่หูที่เชื่อถือได้ของผู้กองกำลังทั่วโลกหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออโตอิลิทเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถถังรุ่นใหม่และอาวุธยุทโธปรกรณ์ล้ำสมัยจากทั่วโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ